สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็ มาหาเบามืดนะคะ ก็ขอถ่ายคลิปหนึ่งคลิปนะคะ นี่นะคะ อู้นี่นะคะบ้าน พี่ยุพินนะคะนี่นะ อู้มีเป็ดมีห่าน เยอะแยะเลยนะคะวันนี้เรามาตามเบามืดนะป้าบอกว่าให้มาตามเบามืดหน่อย มาเราทำเรามาทำภารกิจนะคะโอ้โหดูกล้วยนะคะพี่ วันนี้เรามาตามเบามืด นะให้ป้านะคะ คลิปนี้ก็นี่นะ โอ้โห นี่เป็นมะละกอตัวผู้หรือเปล่า เอฟ ซี นี่นะ มะละกอตัวผู้เนาะโอ้โหนี่นะ โอ้โหเป็ดอาบอาบนี่นะ นะ นะคะ มาส่องเบามืดวันนี้โอ้โหนี่นะ เบามืดมาตัดกันเรียบเลยนะสิ นี่นะเบามืดโอ้ มีเป็ดงานเป็นยังไงครับเพื่อนโอ้โห โอ้โห นี่ฮะความอุดมสมบูรณ์นะฮะ บ้านลุงเต่า มะเขือพวงก็มี มะยมคนนิยม นะสิโอ้กระทงกระท้อน สวยมากเลยนะคะสิ อ่ะ อู้ฮานฮาน ไป กลับ ไป
ตาม
ฮะ ย่าเหรอ อืม นะ แต่บอ จะได้บอ ไปวันนั้นเราจำได้ไหมที่เราเอากันยังเอาไม่ได้เลย เดี๋ยว อืม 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 แล้วมดก็มีลูกเต็มเลยเนาะ นี่นะคะ ไปกลับ ฝากเลย
ก็จะเป็นรื้อท่ออันออก
พ่อไหน
ท่อฝัง
เนาะ
แล้วก็ไถครัวให้มันยกร่องขึ้น
อืม
แล้วต้นไม้ไม่ใหญ่
อืมใช่มันไม่เนาะมันต้องยก
น้ำมันขัง น้ำมันขังอย่างเงี้ยต้นไม้มันยังตาย
อืม
ตายเยอะอยู่
ปลูกมันต้องมันต้องทำแบบว่ายกล่องเนาะ ไป กลับ มาส่งบ่อมือสองนาทีนะให้สิ อืม นะ นะคะบ้านลุงเต่านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่นานะคะสิ
ปิดให้ด้วย
นี่ค่ะ ข้าวในนาข้างบ้านพี่ยุพินนะงามมากเลยนะคะพี่ โอ้โหนะดูสิคะ งามมากเลยเขียวชอุ่มเลยนะคะพี่ เนาะอันนี้ก็ ทางกลับบ้านเรานะคะค่ะฝั่งนี้ก็ เป็นของอ่า ลุงเต่านะคะป้ายุพินนะคะ ไปกลับบ้านกันนะคะสิ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอ่า ข้าวเหนียวออกรวงแล้วนะคะไอซีนะมันอยู่ข้างทางข้างหน้านู้นนะคะไอซีไป นะคะไอซี ทางกลับบ้านนะคะข้าวเหนียวออกรวงแล้วนะคะ ที่เขาทำก่อนนาเราเนาะ นี่นะคะ โอ้ข้าวออกรวงแล้วนะคะซี สงสัยจะเป็นข้าวเหนียวนะซีนะ นะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะที ฝั่งนี้สงสัยจะเป็นข้าวเจ้านะยังไม่ออกนะคะ ฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ดูดิค่ะไอซี ยืนตรงนี้หอมมากเลยนะคะจีหอมข้าวโอ้โห เอฟ ซี จ๋าเอ้ย นี่นะคะบรรยากาศ เนาะวิถีบ้านๆนะ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็ติดกับถนนนะคะถนนกลับมาจากบ้านอ่าพี่ยุพินนะ นี่ก็ข้าวสวยๆเนี่ยฮะ เกสรนะคะ นี่นะ <laughs> นี่นะเกสรอู้นี่นะจี นี่นะ สวยมากเลยนะคะจี ค่ะข้าวกำลังออกรวงงวยแล้วนะคะสงสัยจะเป็นข้าวเหนียวเบาเนาะ นี่นะ ข้าวเหนียวเบาเบา ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะข้าวเจ้ายัง ข้าวเจ้านาปีหรือเปล่าเนาะยังไม่ออกรวงนะคะจีไป กลับบ้านกันดีกว่านะกลับนากลับนา นี่นะคะข้าวออกรวงสวยๆสวยมาก นี่นะคะ มุ่งหน้ากลับบ้านเรานะคะจี มืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะคะจี มองไปทางไหนก็มีแต่ ทุ่งนานะคะจีไป ไปที่นากันเลยค่ะก็ กลับมาจาก ดูบ่ามืดนะคะก็เจอ พี่แอนนะคะตัดหญ้า ในบ้านป้านะคะ ฮะ
วัววัว วัว มาเก็บ
เจ็บปวดเจ็บปวด เจ็บปวด มองไม่เห็นได้พี่แอน มันมองไม่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะเห็นลูก อืม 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 ลูกเบลอเลยนะคะคือ ขอบคุณพี่แอนนะคะที่ตัดหญ้าให้กับป้าเนาะ โอ้โหโว้โว้โว้นะคะ เดี๋ยวพี่แอนนะตัดหญ้าอยู่ข้างในนะคะที หญ้าอยู่ฝั่งโน้นนะคะคือ
โอ้ยร้อน
ค่อยๆไปดูมืดมาเมื่อกี้มันมีใส่เอ็นแค่อันอันเดียวเองนะ ของไม่มืดอ่ะ เออมันใส่แค่อันเดียว
นะ
อืม นี่นะหญิงแก่งหญิงเหล็กหญิงแก่งนะ
มัน มันคนละนี้กัน
นะเออ
ไอ้ตรงนี้มันเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันมีหลายแบบ
อืม
มีแบบที่แบบว่ามันสอด มันสอดมันมีหลายหัวให้เราเลือก
อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ
เตียนโล่งหมดแล้วนะสีมือ พี่แอนแฟมิลี่นะคะแล้วก็เบามืดนะคะช่วยกันพัฒนานะคะ โอ้โหโล่งไปหมดแล้วนะคะถ้าให้ดีเนาะต้องตัดกิ่งไม้ให้โล่งนะ เนาะ ต้องตัดกิ่งไม้ให้โล่ง นี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ